เจ้าให้วางจิตเหมือนอะไร เสมอด้วยดินเสมอด้วยน้ำ โยมถูกเขาเบียดเบียนทางไหนล่ะ ทางกายหรือทางวาจาหรือ นะ น้ำเนี่ยพระเจ้าบอก คนก็ปัสสาวะอุจจาระ ทิ้งขยะลงน้ำ น้ำแสดงความอิจฉาละอาใจอะไรเฉยๆนะ น้ำก็ไม่เคยมาโกรธอะไรโยม พื้นดินก็เหมือนกัน คนก็พ่นน้ำลายใส่ อุจจาระปัสสาวะใส่ดินเอาจอบฟันดินเท้ากระทืบดิน ดินก็เฉยๆใช่ไหม โยมเอาสีมานะใส่ภูกันมา ระบายไปในอากาศ สีติดอากาศไหมป้ายใหญ่เลยทาสีในอากาศใหญ่เลย สีไม่ติดอากาศ ทำจิตเสมอด้วยอากาศ